สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้เพื่อนบ้านนั้น เพื่อนบ้านใจดีพาไปรับของ จริงๆมีเพื่อนบ้านดีนี่ก็มีชัยไปกว่าครึ่ง ปกติจะต้องวิ่งไปรับเอง แต่วันนี้ สองกล่องก็เลย วานเขานิดนึง นานๆที จริงๆก็ไม่ค่อยจะกล้าวานหรอกพูดถึง ดูกันได้ว่ามีของใครบ้าง มีอะไรมั่ง อืม โอ้ อันนี้ซุป เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีนึง อันนี้ซุป ซุปซุปเพื่อสุขภาพ อันนี้คือ dark chocolate flower นี่ของลูกค้าต่าง ลูกค้าต่างจังหวัด เดี๋ยวส่งให้วันนี้เด้อ แล้วก็จะมี อันนี้เป็นยาพวก ยาสีฟัน ลองดู ยาสีฟัน นี่คืออะไร นี่คืออะไร โอ้ทำไมจะจามตัวนี้ อ๋อ อันนี้เอง เดี๋ยวจะเปิดให้ดูอีกที อันนี้คืออะไร สั่งมาใช้เจ้าของเลย อันนี้คือ นี่ครีม อันนี้คือครีมรอบดวงตา ครีมรอบดวงตา นี่ลูกกลิ้ง ฟองไอ้นี่อ่ะนี่ไหม ไอ้นี่กินได้เลยเนี่ย ไอ้คนข้างบ้านว่าเธอก็เอามากินแทนเขาเถอะ แต่มันกินได้อยู่ไอ้ตัวที่มัน ใช่ไอ้ ใส่มาในกล่องเนี่ย ไอ้เขาเรียกอะไรนะ มันไม่ใช่พลาสติกนะมันเป็นนะมันทำจากไอ้ข้าวโพด เพราะมันโดนน้ำมันก็ละลาย เป็นของอะไร ทำจากธรรมชาติ พอดีสั่งของไม่พร้อมกันมันเลยมาสั่ง ตอนเช้ากับตอนเย็น โปรตีน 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 อืม โปรตีน อันนี้ก็ไฟเบอร์ อีก มีอะไรอีก โอ้บุค่ะบุค่ะบุบุบุ กระเทียมเม็ด คือว่าเจ้าของสั่งเลซิติน โอ้นี่แคลเซียม แคลแม็ก ดีพลัส พลัสแคลแม็กดีพลัส หมดยังเนี่ย ทำอะไรรู้ไหมวันนี้ กินฟองอัน เขาเรียกอะไรนะ ฟองข้าวโพด กินฟองข้าวโพดโชว์ ลูกค้าต่างจังหวัดมีอะไรด้วยเนาะเนี่ย ลูกค้าต่างจังหวัดมีเยอะ จริงๆพวกนี้มันไม่ มันไม่เป็นมลภะนะไอ้นี่นะนี่พอถูกน้ำมันก็ละลายหมด กระแสมาแรง โปรตีน อันนี้ก็จะเป็นโอ้ยตัวนี้แหละสนใจมากเลยคอยอยู่ ซุป เดี๋ยวจะดูอีกทีหนึ่งว่าใช่แบบไหน ไฟเบอร์ สนใจตัวไหน สนใจตัวไหนก็ สั่งแม่ค้ามาได้เลยเด้อจ้ะ สนใจ สนใจโปรตีน หรือว่ายาสีฟันหรือ มันเป็น กระเทียมเม็ด กระเทียมเม็ดอันนี้เป็นแคลเซียม บำรุงกระดูกแล้วก็ ไขข้อป่ะ กระดูกและไขข้อ ครีมรอบดวงตา ครีมรอบดวงตานี่ คนขายจะใช้มา จริงๆใช้มาตั้งแต่ ตั้งแต่เริ่มขายเลยตัวนี้เนี่ย มันก็จะไม่ค่อยมีริ้วรอยคุยได้อยู่เรื่องเรื่องรอบดวงตานี่ก็คือแบบยังมันไม่แห้งอะเนาะ มันไม่แห้ง แล้วก็ยาสีฟันยาสีฟันเนี่ย ก็ใช้เองมานานเหมือนกันนะใช้มา โอ้ใช้ตั้งแต่ขายเลยก็จะไม่มีปัญหาเรื่องปวดฟัน จะไม่มีปัญหาเรื่องปวดฟันไม่มีปัญหา พวกอันรำมะนาดเนาะ ไม่ไม่มี ไม่ไม่ จริงๆนะไม่เคยเสียวฟันกับเขาเลย ตั้งแต่ แต่อยู่เมืองไทยนะเป็นบ่อยมากเลยเสียวฟันก็ หาหมอฟันบ่อยทั้งถอนทั้งอะไรแต่พอมาอยู่นี่พอเราใช้สีฟัน ยาสีฟันอันนี้เนี่ยจะไม่เคยรู้สึกว่าเสียวฟันไม่รู้ว่าปวดว่าอะไร กินน้ำเย็นน้ำอะไรก็ โอเคเลย ไม่มีอาการ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชมขอบคุณมากค่ะ